สวัสดียามเช้าค่ะ พบกับ Sabaijung Station มาดื่มกาแฟกันดีกว่า วันนี้พี่พามาดูต้นไม้ เหมือนเดิมค่ะ แต่ให้ดูยี่สุ่นที่พี่ปลูกไว้กับต้นคัตเตอร์ เหมือนจัดช่อดอกไม้ไว้เลยอะค่ะ แต่จริงๆแล้วอาจจะรกไปนะ แต่ก็เป็นความงามความสวยงามนะ เอาเป็นตามธรรมชาตินะคะ ยี่สุ่นค่ะ ยี่สุ่นชนิดดอกใหญ่นะคะ แล้วก็อยู่รวมกับต้นคัตเตอร์ ต้นคัตเตอร์นี่ก็จะมีอยู่สองพันนะคะ แต่พันธุ์นี้โอ้โหกำลังสร้างปัญหากลายเป็นวัชพืชของสวนพี่ไปเลยล่ะค่ะ แต่ก็ดูสีสันเขาสวยดีนะคะ สดใส เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันหน่อยสิ นี่นะคะ กับคัตเตอร์ค่ะ ก็สร้างความสวยดูเพลินๆค่ะ ก่อนที่จะถูกตัดแต่งออกไปนะคะ จริงๆแล้วพี่ตัดคัตเตอร์ทิ้งไปเยอะแล้วนะเนี่ย ก็ยังมีอยู่เยอะเหมือนเดิม แต่พี่ชอบนะ มันมีความรู้สึกเหมือนจัดช่อดอกไม้ไว้ในสวนยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ อ่า นี่ค่ะ พระจันทร์ครึ่งเสี้ยวที่ซื้อมาเมื่อวันก่อนเอามาแขวนไว้ เอ่อ ที่สวนด้วยนะคะ ก็เช้าๆอย่างเงี้ยเขาดูสวยมาก ให้สีสันสดใสมากๆเลยค่ะเห็นมาโซล่าอยู่ตรงนู้นนะคะ สีเหลืองฮันนี่คาราเมลค่ะ แล้วมานี่ค่ะบิชอป ช่อนี้ บิชอปค่ะบิชอปเป็นกุหลาบที่น่าปลูกมากๆเลยนะคะ สมแล้วล่ะที่เขาเรียกว่ากุหลาบสามัญประจำบ้าน ดูแลง่ายออกดอกสม่ำเสมอค่ะ ดูต้นนี้ พี่ว่ามีเกือบสามสิบดอกได้อะ ทั้งดอกตูมดอกบานเนี่ยนะคะ ที่กำลังจะรอบาน มือใหม่อย่างพี่นี่แหละเหมาะมากบิชอปชอบมากเลยค่ะ พี่มีอยู่สี่ต้นนะบิชอปเนี่ยนะคะ นี่ แล้วพี่ก็ปลูกริบบิ้นชารี ต้นนี้ก็บิชอปอีกเหมือนกันนะคะ แต่ต้นนี้พี่ไม่ได้ใส่ซุ้มแบบต้นเมื่อกี้นะคะ ต้นนี้ใส่ซุ้มไว้ บิชอปต้นนี้ ส่วนต้นนี้ทำไว้อย่างนี้ตั้งใจจะตัดแต่งให้เป็นทรงพุ่มค่ะ แต่ฝีมือการตัดแต่งให้คะแนนตัวเองตกค่ะ คือพี่ตัดแต่งไม่เก่ง ไม่เก่งหรือไม่กล้าตัดแต่งนี่แหละค่ะ เสียดายกลัวเขาไม่โตบ้างละอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่ง เอ่อ ตอนนี้ก็เริ่มตัดเต็มที่แล้วบางต้นก็ตัดลงไปครึ่งนึงเลยละค่ะ มือใหม่ก็อย่างนี้ละค่ะ ยอมรับเลยว่าเรายังเป็นมือใหม่จริงๆ อันนี้นะคะ Raining Blue ค่ะ ออกดอกเป็นช่อเป็นพวงอย่างเงี้ยละค่ะ อย่างที่เราเคยเล่าให้ฟังแล้วว่า Raining Blue นะคะ เขาจะเอ่อเลื้อยออกข้างๆอ่ะ แตกกิ่งแล้วก็แยกมาข้างๆ เราต้องคอยจัดเข้าซุ้มแล้วก็ตัดกิ่งออกนะคะ นี่อย่างกิ่งนี้นะคะ Raining Blue เนี่ยคือเขาจะเป็นแบบนี้ต้องคอยดูแลค่ะ มาเรื่อยๆ เชอเอมค่ะกำลังเลื้อยจับให้ขึ้นซุ้มโค้งแล้วนะคะ ก็กำลังไปได้ดีนะคะ ชะเอมเนี่ยเป็นกุหลาบที่สวยนะคะ แล้วก็ดูแลง่ายเหมาะกับสภาพอากาศบ้านเราจริงๆค่ะ นี่นะคะ ส่วนต้นนี้พี่ไม่รู้ว่าชื่ออะไร ตอนแรกเขาบอกว่า Red Intuition หรืออะไรเนี่ยแหละค่ะ แต่ปรากฏว่าพอดอกบานแล้วเนี่ย ไม่น่าจะใช่นะ เพราะถ้าจะเป็นต้น Red Intuition อะไรเนี่ย เขาจะต้องกลีบดอกเขาจะต้องลาย นี่ไม่ใช่ แต่ว่าเขาก็สวยค่ะ สวยดี ส่วนด้านนี้ โมนาลิซาก็เริ่มที่จะ อืม เลื้อย กำลังจะจับขึ้นซุ้ม แต่คงจะไม่ทันเชอเอมอะค่ะ มีสองต้นนะ หลายใจมาก เลือกอยู่ต้องนานจะเอาต้นไหนมาไว้ตรงนี้นะคะ ก็ค่อยๆนั่นทำไปนะคะ นี่แหละความสุขก็คือดูต้นไม้ค่อยๆโต ค่อยๆไต่ ซุ้มของเราขึ้นไปนะคะ นั่นก็คือ นี่ค่ะ คือ Spirit of Freedom ดอกที่ฟูฟู ต้นที่ดอกใหญ่ๆ เนี่ยค่ะ ตอนนี้เริ่มโรยละ Spirit of Freedom ก็เป็นต้นไม้ที่ออกดอกบ่อยค่ะ แต่เขาไม่ค่อยบานพร้อมกัน ก็เลยจะไม่ได้เห็นช่อโตๆแบบนี้ นะคะ เพิ่งมีนี่แหละ พี่เพิ่งเห็น ก็ภูมิใจนะต้นนี้ซื้อมาก็ห้าสิบบาทเท่านั้นเองค่ะ เลี้ยงในกระถางด้วยแต่กระถางที่อยู่บนดินนะ พี่มีต้นไม้ที่ เป็นกระถางแล้วปลูกไว้ที่ วางไว้บนพื้นซีเมนต์เหมือนกันนะคะ ไม่ค่อยโตเหมือนกัน แต่บางช่วงเขาก็ออกดอกสวยดีนะ อันนี้ค่ะ Spirit of Freedom ส่วนนี้ค่ะ First Lady ส่วนต้นนี้เงียบไปนานเลย แต่ออกดอกแล้วค่ะ ออกดอกแล้ว ซันจิค่ะ พี่ชอบสีเขานะ แต่บางทีก็ เพื่อนบ้านมาเยี่ยมบอกตายปลูกคุณนายตื่นสาย สีสันได้ใจมากๆ สีเขาสดจริงๆนะ สดแบบ สีบานเย็นอะ ดอกก็ชั้นเดียวอย่างเงี้ยนะคะ ดูแลง่ายไหม อืม พี่ว่าบิชอปง่ายกว่า มีไดแบ็กเยอะ อาจจะเป็นใบหนา อันนี้ฟ้าประดิษฐ์ค่ะ ปลูกไว้ ให้ความชุ่มชื้น สองต้นนี้ผ่านๆไม่ต้องดูดูกันหลายทีแล้วเนาะ มาโซละ มีอยู่ประมาณ พี่นับดูแล้วเมื่อกี้ ยี่สิบสอง ดอกได้ นะคะ ต้นนี้เดี๋ยววันนี้ต้องมาตบมาตัดกิ่งออกค่ะ Yellow My Love ค่ะ ไปต่อ ต้นนี้ก็ดูบ่อยละ เบื่อละ ไปดูอย่างอื่นบ้างดีกว่า โอ้ มิรันดาค่ะ มิรันดา ออกดอกบ่อยนะ มิรันดา แต่ต้นไม่แข็งแรงค่ะ พี่มีกุหลาบที่ปลูกแล้วไม่โอเค คือไม่ยอมแทงกิ่งกระโดงใหม่ก็นี่แหละค่ะ มิรันดา อาจจะเป็นด้วยเพราะว่า อาจจะเป็นเพราะว่าเราเนี่ย ปลูกเขาไว้ใน location ที่ไม่ดีอะนะคะ โดนบังแดด จากคุณผีเสื้อแสนสวยนี่ อ้าว ดอกโรยแล้ว นะคะ แต่ดอกนี้ยังสวยอยู่ค่ะ มิรันดา อันนี้ทำความสะอาดสวนไปแล้วนะคะ ก็คือเก็บวัชพืชไป เรียบร้อยแล้วค่ะ ต้นกุหลาบอีกต้นหนึ่งที่พี่อยากจะแนะนำคือต้นนี้ค่ะ อันนี้ดอกโรยพี่นับแล้วนะ สามสิบ ดอกได้ ต้นนี้ คือ Constance ค่ะ เป็นกุหลาบสายพันธุ์อังกฤษนะคะ เป็นต้นที่แข็งแรงมากๆ ต้องบอกเขาแข็งแรงกิ่งก้านใหญ่โตไวค่ะ เลี้ยงง่าย ทนแดด สู้ฝนทนแดด ดูลักษณะใบ นี่นะคะ สีชมพูค่ะ ถ้าเป็นต่างประเทศอากาศหนาวๆ เขาก็จะดอกเขาที่ดูในอินเทอร์เน็ตนะคะ ดอกเป็นทรงถ้วย แต่บ้านเราก็ได้แบบนี้ค่ะ ก็เป็นออกดอกเนี่ยเป็นพุ่มออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็กิ่งก้านใหญ่แข็งแรงมากๆเลยค่ะ นี่คืออีกพุ่มหนึ่งนะคะ ออกดอกสีชมพู ตรงกลางก็จะเป็นสีเข้มหน่อย ข้างๆก็เป็นชมพูอ่อนค่ะ อันนี้ซุ้มบิชอปก็แก้ไขเอา American Beauty ออกไปแล้วค่ะ เรียกว่าทำความสะอาด เก็บวัชพืชออกไปค่ะ อ่า เดี๋ยวดูต้นนี้หน่อยนะคะ อยากให้ดูความสวยงามของเธอ นี่ค่ะ Prosperity ช่อที่วันก่อนดู วันนี้บานแล้วค่ะ วันก่อนพี่พามาชมต้น Prosperity แล้วบอกว่า เออ ช่อนี้รอบดอกไว ดูดอกตุมๆ นี่ค่ะบานแล้ว สวยค่ะ เดี๋ยวพี่จะต้องมาเก็บเขาเข้าซุ้มนะคะ พอเขาเลื้อยออกมาข้างนอก พี่ว่าต้นนี้ตัดแต่งทรงพุ่มยากมาก แครมาแตงค่ะ เขาจะคล้ายๆ Raining Blue นะ ก็คือกิ่งเขาเนี่ยจะแตกออกข้างๆตลอดเวลาเลย เรียกว่า โอ้โห บานออกไปเลยนะคะ บานออกเยอะแยะเลย เมื่อวานพี่เพิ่งมาตัดแต่งแล้วก็มาจัดเข้าซุ้มค่ะ ก็ค่อยเป็นรูปเป็นร่างเหลือ Prosperity ที่ต้องทำต่อไปกิจกรรมทำสวนนะคะ ก็เหมือนกับทำงานบ้านนั่นแหละ ไม่เสร็จไม่สิ้นนะนะคะ มีนู่นมีนี่ให้ทำเยอะแยะนะคะ นี่เพิ่งถอนวัชพืชไป เก็บหญ้าออกไป กว่าจะเก็บเสร็จ โอ้ยนะคะ พอเก็บวัชพืชเสร็จก็มาตัดแต่ง ตัดแต่งเสร็จ ก็จะต้องใส่ปุ๋ย เขาจะได้แตกมาใหม่นะคะ ก็แต่มันเป็นความสุขไง อ่ะ สุขก็ทำไปค่ะใครที่อยากจะทำซุ้มโค้งนะ พี่แนะนำต้นนี้เลยค่ะ โรแมนติกตูตูค่ะ โตไวมากๆ ดูความสูงของเขา สูงค่ะ สูง สูงขึ้นไปอีก สูงไป อันนี้ไม่ได้ตัดแต่งอะไร เดี๋ยวต้องต้องมาจับให้เขา เอ่อ เหมือนกับ ทำมุมให้เขา โค้งหน่อยให้กิ่งก้านเขาโค้งอะค่ะ เพื่อจะได้แตก แตก เอ่อ แขนงออกมานะคะ แบบนี้เขาก็จะยาวยืดไปนะคะ แบบเนี้ย เดี๋ยวต้องแก้ไข กำลังคิดอยู่ว่าจะทำยังไงนะ จะทำกิ่งเขายังไงถึงจะ ให้เขาแตกแขนงออกมา โอ้ย ดอกไม้ไทยๆ น่ารักน่ารัก ดาวเรืองสี ดอกบวบ แล้วก็บานไม่รู้โรยค่ะ สีชมพู น่ารักน่ารักค่ะ จริงๆบานไม่โรยเป็นต้นไม้ที่ ให้ดอกสวยนะ แล้วก็มีบานไม่โรยอีก ชนิดหนึ่งนะคะ ต้นเขาจะสูงแล้วก็ดอกเนี่ย ดอกแบบเนี้ยเขาจะยาวขึ้นมาเลย พี่หาซื้อไม่ได้แฮะ สวยดีอ่ะ พี่ว่านะ อย่างนี้ก็สวยนะ พออยู่รวมกันแล้วเขาดูสวยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวไปดูสวนผักบ้างดีกว่า ไปทางสวนผักบ้าง คราวนี้มาดูทางด้านแปลงผักบ้างดีกว่า ต้นหอมค่ะ ต้นใหญ่มาก แล้วก็เราก็ใช้วิธีตัด ตัดนะคะ ตัดแล้วเขาก็แตกขึ้นมาใหม่อีกนะคะ ก็จะไม่ค่อยพ่นสารเคมีกุหลาบเลยช่วงนี้นะคะ เพราะปลูกผักนานๆจะพ่นสักทีนึง ก็ระวังมาก ใช้ที่ เวลาพ่นสารเคมีพวก ยาฆ่าแมลง นะเราจะใช้กระบอกฉีดเล็กๆ ที่เขาใช้สำหรับฉีด ต้นไม้อะค่ะ เป็น เป็นกระบอกพลาสติก เป็นถังเล็กๆอะ แล้วก็เหมือนที่รีดผ้าอย่างนั้นแหละค่ะ เราจะฉีดต้นกุหลาบ แต่ว่าช่วงนี้ไม่ได้ฉีดมาเป็นเดือนแล้วนะเนี่ย นะคะ อันนี้คือต้นหอมค่ะ อันนั้นก็แปลงกุหลาบ ส่วนดาวเรืองก็เหมือนกันค่ะ โรยลาเริ่ม จะไม่ไหวละ เราก็ไม่ได้ ใช้ยาฆ่าแมลงด้วยนะคะ เขาก็ คิดว่าจะ หมดช่วงของดาวเรืองไปแล้วนะคะ ก็กำลังคิดว่าจะปลูกผักกันค่ะ ทีนี้มาตรงนี้มุมสวน โซนใหม่ค่ะ ยังคุยไม่จบเลย เรื่องคนทำชอบทำสวนเนี่ย งานไม่จบไม่สิ้น เหมือนกับคนเป็นแม่บ้านนั่นแหละ นะ คนเป็นแม่บ้านก็คงรู้อยู่แล้วล่ะ งานบ้านมันไม่จบไม่สิ้น เดี๋ยวรีดผ้าทำความสะอาดขัดห้องน้ำ หรือว่าทำงานธุรการก็เหมือนกัน ดูแล้วเหมือนไม่มีงาน แต่จริงๆ งานเยอะ ค่ะ ในสวนก็เช่นกันค่ะ ก็เหมือนกัน มีนู่นนี่เยอะแยะ อันนี้คือต้นไม้ที่ซื้อมานะคะ เวอร์บิน่าค่ะ พี่เอามาลงไว้ในเข่งที่ปลูกมองเคอ สาเหตุเพราะว่าตอนแรกไม่ตั้งใจจะลงนะ แต่มาดูเจอมองเคอเนี่ยรากลอยขึ้นมาเลยค่ะ เพราะเวลาเรารดน้ำเนี่ยบางทีสายยางมาไม่ถึง เราก็จะใช้วิธีฉีดน้ำเข้ามา <laughs> พอฉีดมาดินกระเด็นออกค่ะ ก็ทำให้รากของมองเคอเขาลอยขึ้นมา ก็เลยเอาเวอร์มิน่ามาปลูกซะเลย นะ แล้วเราคิดว่าเขาเป็นพืชที่คุมดินได้นะคะ ข้างๆคือฟ้าประดิษฐ์ลงดินไว้สวยแล้ว ออกดอกสวยแล้ว ต้นนี้ก็เช่นกันค่ะ ต้นโมนาลิซา พี่ก็ใช้ต้นนี้ ต้น เดซี่สีเหลืองนะคะ เพิ่งลงมาไว้ ซึ่งเขาเป็นง่ายมากๆเลย พี่ซื้อมากระถางเดียวอ่ะ ยี่สิบ บาท แล้วก็โทรมก็ตัดเขา เขาแห้งนะคะ ก็ตัดแต่งแล้วก็รดน้ำ ปรากฏว่าฟื้นมาแล้วก็เราก็ขุดไปปลูกจะกระจายพันธุ์ได้เยอะเลยล่ะค่ะ ส่วนอันนี้คือต้นผีเสื้อ ราชาวดีสีขาวค่ะ ลงดินไว้แล้วนะคะ มุมนี้ก็จะเป็น นี่ แวววิเชียร แล้วก็ต้น แววมยุราค่ะ Summer Snow อยู่ตรงนู้นนะคะ ก็ค่อยๆทำไปเนาะ ก็ยังไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไง ก็ติดตามชมกันนะคะว่า ต้นไม้ใบหญ้าจะเป็นยังไง เป็นการ ช่วยเรา ผ่อนคลายสบายๆนะ พี่เคยทำงานออฟฟิศนะ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเครียด แล้วก็มีผลกับสุขภาพมากๆเลย ทั้ง เรื่องของความดัน นอนไม่หลับนะคะ แต่พอมาปลูกต้นไม้ เพลินจริงๆค่ะ ก็ต้องบอกว่าต้นไม้การทำสวน หรือ การทำกิจกรรมที่เราชอบเนี่ยค่ะ ก็ทำให้เราผ่อนคลายไม่เครียดนะคะ แล้วก็ทำให้เราสุขภาพดีขึ้นด้วยค่ะ มาปิดท้ายที่ต้นอะไรดีนะ อันนี้มองเคอนะคะ ดูนี่ดีกว่า นี่เบียทีสนะคะ แล้วก็เข็มอินเดียค่ะ ก่อนจะจากกันไปนะคะ พี่ขอฝากช่อง Sabaijung Station ด้วยค่ะ แล้วถ้าใครสนใจอยากจะอ่านบทความของพี่นะคะ อ่านได้ที่ True ไอ ดี ออนไลน์ค่ะ พี่มีลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะในคลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ